แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เขามารับชม เขาก็ได้ทำสารคดีช่องใหม่ครับ ชื่อรายการว่า สารแหน่ชาวบ้านคืองานของเรานะครับ <laughs> พบกับ ผู้จัดรายการคือช่างหนึ่งแอร์บ้าน ผู้เรียบเรียงคือช่างชัย ถ่ายรูปคือช่างก้า <laughs> สำหรับมื้อนี้เขากับพามาเยี่ยมชม บ้านเกิดเมืองนอนของเขานะครับเนาะ ก็คือบ้านคำค่าตำบลโนนศิลาอำเภอสถานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับบ้านคำค่าของเขานี่ พี่น้องถ้าผมมาพ่อเองกับบ่ฮู้จัก ว่าบ้านเจ้าของเนี่ยมันสามารถปลูกบักทุเรียนแล้วก็มีหมากได้ครับถ้าพี่น้องบ่เชื่อนั่นตามมาเบิ่งครับผม นี่แต่ บ่ได้ซื้อมาแขวนไว้นะครับนี่ ขวดมันติดนี่เลยนี่ มันสลับ นี่ครับหน่วยมันก็ได้สองหน่วยนะครับ ปีนี้มันยังต้นน้อยอยู่ครับ เอากลับมาเอามา สอบถามคุณยายสวัสดีครับคุณยายครับ อันคุณยายครับลูกหลานขออนุญาตสอบถามนะครับ นี่เป็นคุณยายที่เจ้าของเฮียนเพิ่นนะครับ บักทุเรียนกงนี่ปลูกมาจักปีแล้วครับ
4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วคุณยายมาปลูกมาแล้ว4 ปีครับ ได้ต้นซ้ำนี่ครับปลูกมา4 ปีได้ต้นซ้ำนี่เขาต้องมีความพยายามนะครับเจ้าที่สามารถปลูกให้มันเป็นหมากได้ ถ้าไม่ใช่เขาจะปลูกมาได้เลยนะ4 ปีแล้ว ปีแรกมันบ่ย้ายที่มันออกหมากนี่ครับ ปีแรกมันบ่ครับ ปีแรกครับ น่าจะ โอเค น่าจะออกมา ประมาณ บ่น่าจะออกมาอีกแล้วปีนี้เนาะ เพราะว่านี่รายการของเขาก็ให้มาเยี่ยมชมบ้านเกิดเมืองนอนของเขานะครับ ว่ามัน บ่ได้ล่าหลังนะครับทุกเมื่อเนี่ยบ้านทำข้างของเขาก็ได้ สามารถที่จะปลูกบักทุเรียนกินเองได้ นี่ แล้วก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ ลูกหลานมีคำถามอยากถามคุณย่าอยู่คำถามหนึ่งครับ อันบักทุเรียนสองหน่วยเนี่ย บักหอที่มีวาสนาได้กินน้ำจังหน่อยมาครับเนี่ย <laughs> ได้กินคุณยายสัญญาแล้วว่าได้กินท่านผู้ชมทุกท่านเป็นพยานนะครับว่าคุณยาย
ได้กินได้กิน คันมาพ้อได้กินแน่นอน
ท่านมาทมได้กินว่าท่าน เมื่อพาเราสิบ่บอกเมื่อเรากินเบิดแล้วก็จังสิบอกว่า
คันบ่มาท่วมก็แล้วไป
สำหรับนี่ครับ ผมสอนนี่เลยครับสอน สำหรับท่านใดที่สนใจอยากเข้ามารับชมกะเข้ามารับชมได้นะครับ ที่บ้านคุณยายเบงครับ ถ้า คุณยายว่า ถ้าอยากเบิ่งกันนั้นโดนกะ มาเบิ่งได้แต่ว่าคันสิมา เฮ็ดให้มันเสียหายบ่ต้องมาเด้อมันสิ คือปีแรกปีนี้เป็นปีแรกเฮาเอาไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆนะ เพื่อ ไว้ถ้าเป็นแนวทางในการปลูกอีกครับ สำหรับ คลิปนี้การสนับสนุนโดย ปิยะธิดาฟาร์มปูนานะครับ จากอีหุยครับ แต่ว่ามันไปสั่งซาทางไหนบุครับ นัดกันไว้มันบ่มาครับ เอาก็มาถ่ายทำนะครับ บ้านคุณยายครับโอ้เราก็เฮ็ดเป็นเกษตรแบบพอเพียงอยู่เด้ บ่ได้มีแต่บักทุเรียนนะครับนี่ต้นหนึงนี่แหละพอได้อ้างคน แล้วก็มีบักนาวนะครับบักนาว นาวมันปลูกคู่กับต้นบักทุเรียนบ่แม่นปลูกบักทุเรียนได้บักนาวเด้อมันก็อยู่คนละหม่องอยู่ <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี่นะครับผม สวัสดีครับ